สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค ก่อนจะไปไลฟ์สด ก่อนจะไปไลฟ์สด เราก็ต้องมาทำ อี พี ที่สองต่อเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่ลืมนะคะ โอเคค่ะทุกคน อี พี ที่สองต่อจาก อี พี ที่หนึ่งเรื่องพัทยาแล้วยังไงคะ พัทยาแล้วมันยังไงเหรอคะ โอเคที่ทิ้งท้าย ทิ้งท้ายไว้ว่า เออ ผู้หญิง ผู้หญิงจังหวัดอื่น ผู้หญิงจากพื้นที่อื่น เมียฝรั่งอ่ะ ผู้หญิงที่เป็นเมียฝรั่งจากท้องถิ่นอื่น อาจจะเป็นเมียฝรั่งกรุงเทพ เมียฝรั่งภูเก็ต เมียฝรั่งอุดรขอนแก่นสุรินทร์ บลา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  หนึ่งสองสามสี่ นู่นนี่นั่น ก็ ก็จะมีความบูลลี่ บูลลี่กันไป บูลลี่กันมา เหยียดกันไป เหยียดกันมา ก็ ก็ทุกวันนี้ ช่องนู่นนี่นั่นต่างๆ เขาก็จะมีแต่บรรดาเมียฝรั่งมาดามฝรั่งมาทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นปัญหาเมียฝรั่งอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ แต่ที่ยังเป็นอยู่ ยังเป็นอยู่และจะเป็นแบบนี้ต่อไปก็คือเมียฝรั่งบูลลี่เมียฝรั่ง โดยเฉพาะ โดยเฉพาะ ผู้หญิงเมียฝรั่งบางคนมีอคติกับผู้หญิงพัทยา เอะอะก็พัทยา เอะอะก็ผู้หญิงพัทยา โดยที่ โดยที่ เคยโทษตัวเองบ้างไหม เคยย้อนกลับมาดูสำรวจดูตัวเองบ้างไหมคะ ว่าทำไม ทำไมสามีคุณ ผัวฝรั่งของคุณ เวลามาเที่ยวพัทยา เกิดอาการใจแตก เกิดอาการนอกใจ นู่นนี่นั่น บลาบลาบลา เธอจะไปโทษแค่ผู้หญิงพัทยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงไม่ได้อะ ย้อนกลับมาดูตัวเองก่อน ย้อนกลับมาสำรวจตัวเองก่อน เคยเทิดโทษตัวเองไหม ใช่ บางคนเนี่ยผู้เท่าที่เห็นไง ผู้หญิงบางคนดูดีเลิศเลอ perfect สวยดูดีมีชาติตระกูลเลิศเลอ perfect แต่ทำไมล่ะ ทำไมฝอของคุณถึงเกิดอาการเบื่อหน่าย เบื่อ น่าเบื่อ ทำตัวน่าเบื่อหรือเปล่า ความเยอะ ความแบบว่าฉันสวยเลิศเลอ perfect ฉันสวยเลิศเลอ perfect ก็เลยไปงี่เง่าเอาแต่ใจกับฝอกับฝรั่ง อืม เข้าใจไหมว่าฝรั่งทุกคน ฝรั่งทุกคน หรือว่าส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ มีโลกส่วนตัวสูง เข้าใจไหม สังคมการเลี้ยงดูประเทศของเขา การวิถีชีวิตของเขา ฝรั่ง ฝอ มีโลกส่วนตัวสูง บางครั้งฝอก็ทนอยู่กับคุณนะ สวยเลิศเลอ perfect ดูดีดูไฮโซ แต่ทำตัวน่าเบื่อ น่ารำคาญ อันนี้ก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเองด้วย ใครที่อยู่ในกลุ่มนี้ แล้วไปโทษผู้หญิงบาร์ ผู้หญิงพัทยา มันอคติอะไร อคติอะไรส่วนตัวหรือเปล่า ให้ย้อนกลับมาดูตัวเองด้วย แล้วกลุ่มถัดไป เมียฝรั่งกลุ่มถัดไป ก็จะเป็นเมียฝรั่งที่มาจากตจว บ้านไร่บ้านสวนโอเคเข้าใจได้ อาจจะมีคนหาให้ คิดว่าฝรั่งอะไรยังไงก็ได้ ไม่ชอบผู้หญิงแต่งตัว ไม่ชอบผู้หญิงแต่งหน้า เธอ ผู้ชายอ่ะ ผู้ชาย เขาก็ต้องทนดูอะไรที่แบบเดิมๆซ้ำๆซากๆ เอ่อ หน้าก็ไม่แต่งผมก็ไม่หวี เสื้อผ้าอะไรก็ไม่รู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวบ้าง อันนี้ อันนี้ก็เกิดการเกิดความเบื่อหน่าย เบื่อ เห็นอะไรแบบเดิมๆไม่ เออ แรกๆมันเหมือนจะดี แต่พอได้มาเห็นอะไรใหม่ๆ เห็นอะไรที่มันเจริญหูเจริญตา ก็เกิดอาการแบบมีข้อเปรียบเทียบไงคะ โอเค คุณเรียบร้อย คุณเป็นแม่บ้านนู่นนี่นั่น แต่ทุกอย่างคุณไม่ได้เคยที่จะดูแลตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปโทษผู้หญิงพัทยา ก็นั่นแหละ ผู้หญิงพัทยาอีกละ ไม่โทษตัวเอง เคยเห็นไง ก็เคยเห็นอีกแล้ว ฝรั่งที่อย่างเวลานิก้าไปตลาด โอเคเรา เราก็รู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวในแบบของเราไม่ได้แบบแต่งเพื่อไปอ้อยใคร ไม่ได้แต่งเพื่อไปอ้อยผู้ชายของใคร แต่บังเอิญฉันแต่งแบบนี้ ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันแต่งเพื่อความมั่นใจของตัวเอง สังเกตได้เลย เห็นบ่อยด้วย ที่ฝรั่งอ่ะ มากับ อืม ผู้หญิงแบบเออบ้านๆ ไม่ได้แต่งเนื้อแต่งตัวใดๆ ก็เกิดอาการมามอง เกิดอาการมามองแล้วมองฉันและมองผู้หญิงที่นั่งกับเธออะไรเงี้ย มองผู้หญิงที่นั่งกับตัวเองอ่ะ เออ มันเกิดข้อเปรียบเทียบ ฝรั่งอาจจะไม่เคย อาจจะไปอยู่บ้านนอกไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่เคยเห็นอะไรแบบ ที่มันสดชื่นดูดีดูเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่ความผิดของผู้หญิงพัทยา ไม่ใช่ความผิดที่เราจะแต่งเนื้อแต่งตัวดี อย่ามาโยนความผิด อย่ามาโยนความผิดให้ผู้หญิงที่อยู่พัทยา ดู ดูตัวเองก่อน มาย้อนดูตัวเองก่อนค่ะ คุณพี่ คุณพี่ เมียฝรั่ง อย่าเอะอะอะไรก็โทษแต่ผู้หญิงพัทยา no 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 คุณจะเป็นแลดูบ้านๆยังไงก็ช่าง คุณก็ต้อง แต่งตัวแต่งอะไรให้ให้เกียรติอะเข้าใจไหม ให้เกียรติผัวตัวเอง เอ่อ ควงแล้วไม่ได้รู้สึกอายใครอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เข้าใจปะ เข้าใจไหม ปล่อยตัวให้แบบเนี้ย ปล่อยตัวตามเลย ตามธรรมชาติ ไม่ดูแลตัวเอง ก็เกิดอาการแบบนี้ อือฮึ ก็คือ อย่าโทษ อย่าโทษ แต่ผู้หญิงพัทยาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ความผิด ไม่ใช่ความผิดของคนที่อยู่พัทยาร้อยเปอร์เซ็นต์ดูตัวเองด้วยนะคะ อันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่ง อี พี ที่สอง ว่าคุณมีอคติอะไร คุณก็ คุณก็ดูตัวเองก่อน ดูตัวเองก่อนนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าดีพออยู่แล้ว ถ้าดีพออยู่แล้ว แล้วฝรั่งยังนู่นนี่นั่น อันนั้นก็ต้องดูเคส by เคสค่ะ ดูเคส by เคส โอเค ที่นี่เขาเป็นงานของเขา มันเป็นอะไรที่ต้องแข่งแย่ง เข้าใจไหม งานของเขา งานกลางคืน งาน entertainment มันคือการแข่งแย่งเพื่อให้ตัวเองได้มีกิน ได้มีใช้ ได้มีเงิน มาเลี้ยงตัวเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง มันก็ดูได้ทั้งสองทางไง ฝรั่งด้วย ผู้หญิงพวกนี้ด้วย มันก็ตบมือข้างเดียว มันก็ไม่ดังอย่างที่เขาว่า โอเคนะคะ โอเค อันนี้ตอนที่สอง อี พี ที่สอง ของหัวข้อ พัทยาแล้วยังไง โอเค โอเค เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดต่อ ขอบคุณที่เข้ามาชม ขอบคุณที่กดติดตามให้นะคะ คอมเมนต์แบบสุภาพ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ โอเค โอเค อี พี ที่สอง แค่นี้ เดี๋ยวมี อี พี สาม สี่ ค่อยว่ากัน โอเค บ๊ายบาย